พีคสุดเคยวันละ 2,600 ไม้ครับผมลองทำยังไงอ่ะให้คนที่ไม่กินปลาร้ากินได้ใช้สมุนไพรเยอะขึ้นใช้เป็นพวกปลาร้าต้มสุกเนื้อหมูก็ต้องหมักหมูของเรานะครับใช้สันคอหมูแท้ 100% นะครับแล้วก็เป็นหมูสาวที่อายุ 10 เดือนเท่านั้นนะครับคือหมูนุ่มมากแล้วก็อร่อยมากแล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยครับส้มตำของเรานะครับเชฟระดับประเทศนะครับยกให้ว่าอร่อยมากครับสั่งตามพี่ถ้าไม่ดียกร้านให้เลย สวัสดีครับผมภูสิทธิ์สุขสงวนนะครับหรือชื่อเล่นชื่อวุฒินะครับเป็นเจ้าของร้านหมูปลาร้าสายซิ่งครับร้านนี้เปิดมา 5 ปีแล้วครับเมื่อก่อนเราเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์เลยเป็นชื่อว่าหมูปลาร้าสายซิ่งอะไรเมื่อก่อนทำงานบริษัททำธุรกิจด้วยจังหวะพลิกผันกับชีวิตโดนโกงจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วเราก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายว่าคิดว่าจะทำอะไรดีสุดท้ายก็ลองมาจับหมูปลาร้าเนื้อปลาร้าแล้วก็มาลองชิมลองปรับสูตรดูอะไรประมาณนี้ครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะลองทำยังไงอ่ะให้คนที่ไม่กินปลาร้ากินได้เราก็เลยต้องปรับสูตรด้วยวิธีการใช้สมุนไพรเยอะขึ้นแล้วก็ใช้เป็นพวกปลาร้าต้มสุกมันจะทำให้กลิ่นมันน้อยลงเนื้อหมูก็ต้องหมักให้เข้ากับน้ำปลาร้ากินเข้ารวมกันแล้วอ่ะให้ลืมพวกปลาร้าไปเลยหมูของเรานะครับใช้สันคอหมูแท้ 100% นะครับแล้วก็เป็นหมูสาวที่อายุ 10 เดือนเท่านั้นนะครับคือมันจะมีความนุ่มแล้วก็ไม่มีความเหนียวมากเกินไปครับผมคือหมูนุ่มมากแล้วก็อร่อยมากด้วยเรามีการพัฒนารสชาติคนมีมากขึ้นเราก็เริ่มพัฒนาเมนูมากขึ้นเรื่อยๆเป็นอาหารพวกอาหารตามสั่งเป็นอาหารป่าแล้วก็อาจจะมีพวกจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนอะไรอย่างนี้มาด้วยประมาณ200 เมนูครับใช่ครับ อย่างแรกเลยครับก็ต้องมีเป็นหมูปลาร้าเนื้อปลาร้านะครับแล้วก็มีหมกเสือนะครับแล้วก็มีข้าวผัดหมูปลาร้าที่ทุกคนรู้จักแล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยครับส้มตำของเรานะครับถึงขั้นเชฟระดับประเทศนะครับชิมแล้วยกให้ว่าอร่อยมากครับผมเริ่มจากส้มตำหลักๆเลยนะครับเริ่มต้นที่40 บาทหมูปลาร้านะครับ7ไม้100 บาทเองครับผมแล้วมีเซตปลาร้ามีผักให้สามารถเติมได้ไม่อั้นได้ครับพีคสุดเคยวันละ 2,600 ไม้ครับผม สมัยก่อนก่อนโควิดร้านเราโต๊ะเราเต็มแต่4 โมงจนถึงเที่ยงคืนนะครับทุกวันพอโควิดมาปุ๊บทุกคนหันมาสั่งเดลิเวอรี่มากขึ้นเราก็ยังดีนะครับที่เรายังมี LINE MAN ที่คอยช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าได้ครับผมร้านเราเปิดรับเพราะเราคิดว่าหนึ่งคือบางคนมาไม่ได้แต่เขาสามารถสั่งได้โดยที่เขาไม่ต้องไปพึ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างณปัจจุบันตอนนี้ครับร้านเราใช้เดลิเวอรี่เป็นหลักเดลิเวอรี่ตีไปเลยเกือบประมาณ 90% คนมาทานแค่ 10% โปรส่งฟรี0 บาทนะครับตอนนี้มีคนใช้เยอะมากครับผมสั่งแล้วโดยที่ไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่มลูกค้า happy ในการที่จะใช้โปรนี้มากครับโปรนี้ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอีก ครับถ้าใครไม่สะดวกมานะครับสามารถ search นะครับที่ LINE MAN นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับลด 50% มีส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทยบวกด้วยปลาดุกย่างแล้วก็มี ข้าวเหนียว1แคบหมู1ในราคา100 บาทหมูปลาร้าสายซิ่งนะครับเราจะบอกวิธีการนำไปอุ่นที่บ้านจะเหมือนนั่งกินที่ร้านอร่อยเหมือนกันแม้อยู่ที่บ้าน โปรโมชั่นดีๆ สั่งทาง LINE MAN very very good ครับ สั่งตามพี่ถ้าไม่ดียกร้านให้เลย